สวัสสวัสดีเจ้า วันนี้ก็ฝนตกมาจะมาถ่าย เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าสถานีรถไฟสักหน่อย แต่ว่ามาไม่ทันไปวัดฝนตกหนัก ก็เลยเหมือนกับว่าได้ไปเครื่องรางได้ของรางของขลัง วันนี้จะมาเล่าเหตุการณ์ประสบการณ์ในการเช่ารถให้ฟังเนาะ นี่ สะพานดำของจังหวัดลำปาง ฝนมันตกพี่น้องเอ้ยคอยกับบ้ามาเดินถือรถเออ รถไอ้นี่ เออจะเล่าให้นี้เหตุการณ์นี้ให้ฟังนะพี่น้อง ถ้าเราจะเช่ารถนะครับผมเรื่องการเช่ารถเนาะเวลาจะไปเที่ยว เช่ารถมอเตอร์ไซค์ผมผมเวลาเช่ารถมอเตอร์ไซค์ไม่เคยจะมีปัญหานะอืม ไม่มีปัญหาอะไร แล้วอยากจะบอกว่าการที่เราจะเช่ารถน่ะ เวลาจะคืนรถให้คืนตอนค่ำตอนกลางคืนเลย ตอนกลางคืนเลย ไม่ต้องคืนกลางวัน อันนี้แนะนำจากประสบการณ์นะ อืม เพราะว่ามันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าคนหัวหมอนะประมาณนั้นสังคมสมัยนี้ คือการเช่ารถอ่ะเวลาจะเช่ารถอ่ะเช่าที่สนามบินดีกว่า คือน้องอ่ะเช่ารถยนต์อ่ะที่รถเป็นรถยนต์อ่ะเช่าที่สนามบินเวลาคืน เราคืนกุญแจปุ๊บเขาก็แค่มองเขาก็ไม่ได้สนใจเขาก็เออคืนแล้วก็คือจบไม่มีปัญหาอะไร เพราะไม่มีร่องรอยชนก็คือจบ อ่า บางที่ก็คือแบบยื่นยื่นกุญแจให้เขาก็แค่เขาดูภายใน แล้วก็มองดูรอบๆว่ามีรถชนไหมไม่มีชนก็คือไม่เป็นไร ไม่มีร่องรอยการชนไม่เป็นไรนะครับผม แต่นี่บริษัทของผมเนี่ยที่ผมอ่ะคือเราจองแบบกระทันหัน เมื่อจองกระทันหันเนี่ยอ่ารถ มันสสนามบิน มันไม่มีรถให้เพียงพอ เพราะว่ามันลำปางมันเป็นเมืองรองเนาะประมาณนั้น หรือจะ มันก็เลยไม่มีพอไม่มีปั๊บ เราก็เลยเช่ารถยนต์ ตามข้างนอก ซึ่งบริษัทที่ผมจะบอกนี่เป็นผมจะไม่บอกว่าเป็นบริษัทอะไรนะ แต่ผมจะบอกว่ามันจะขึ้นปกว่าเป็นเอ่อเช่ารถทั้งมอเตอร์ไซค์และรถยนต์นะ เป็นของลำปางลำพูน เชียงใหม่ เป็นบริษัทที่เขาพูดมาในเฟซนะ อ่ะบอกแค่ได้แค่นี้ ซึ่งการมัดจำจะมัดจำสามพันมอเตอร์ไซค์ก็มัดจำสามพันนะ อย่างผมไปเที่ยว ต่างๆ ก็มัดจำสามพันมอเตอร์ไซค์หรือว่าบางที่ก็เอาสองพันจบ แต่ผมชอบกระบี่มากเลย จากประสบการณ์กระบี่ กระบี่เวลาเช่ารถเนี่ยเขาจะเขาจะนับเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมง ซึ่งจังหวัดนี้ไม่เอาเปรียบไม่เอาเปรียบผู้บริโภคเลยต้องยอมรับว่าขอให้เจริญเจริญเนาะประมาณนั้น คือเขาไม่เอาเปรียบสมมติว่าเราเช่าตอนเที่ยงเราก็คืนตอนเที่ยงจบเลย นะครับผมไม่ไม่เหมือนที่อื่น ไม่เหมือนจังหวัดอื่น มีกระบี่เดียวเท่านั้นที่ว่านับเป็นยี่สิบชั่วโมง จังหวัดอื่นนะคือคุณจะเช่าอะไรก็ช่างนะครับผม หกโมงเจ็ดโมงเที่ยงก็ช่าง แต่คุณคืนต้องคืนตอนเช้า นะ ประมาณนั้น อืม ไม่ได้นับเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมทีนี้การที่ผมมาลำปางแล้วผมเช่า รถยนต์ สามพันบาท ค่า ค่ารายวันแปดร้อยบาทนะ ประมาณแปดร้อยบาท แล้วก็จ่ายไปเลยสองวัน อ่า ผมนัดรับตอนแปดโมง แต่เขามาคือ เอ่อ รับรับรถแปดโมงแปดโมงครึ่งอ่า แต่ว่าผมก็ได้รับรถตอนประมาณเก้าโมงเนาะเพราะ อ่า ผมไปล่าช้านิดนึง อ่าเก้าโมง เสร็จแล้ว พอรับรถเสร็จแล้ว รับรถเสร็จแล้วนะ อ่าเก้าโมงผมก็นัดนัดคืนรถที่เราตกลงกันไว้จะคืนรถอ่ะผมจะคืนรถตอนหกโมงนะครับหกโมงแต่ถ้าไม่ช้าช้าสุดไม่ได้สุดก็คือประมาณเจ็ดโมงอ่าประมาณนั้นก็คือประมาณนี้เนาะก็คือแบบ ผมก็ไม่อยากเอาไว้นะประมาณนั้นซึ่งกฎระเบียบของมันก็คือว่ามีประกันชั้นหนึ่งก็จริงนะครับผมแต่เราจะต้องเสียค่าประกันเวลารถเกิดอุบัติเหตุเราต้องเสียค่ารายแรกที่รถชนตุ้มเราต้องจ่ายครั้งแรกที่การซ่อม สามพัน บาทก่อน อ่านี่คือเสียไปละ สามพัน นะครับผมแล้วก็จะเสีย ค่าเสียเวลาเช่น อ่ารถซ่อมประมาณสิบห้าวันสิบห้าวันเราต้องเสียคือเขาขาดรายได้ สิบห้าวันเขาขาดรายได้เขาจะคิดกับเราอ่าวันละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าเช่ารถ จบนะนะฉะนั้นแล้วว่าการเช่ารถไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ดีเลย จะบอกว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีเลยถึง มัน อ่าที่บอกไปเราต้องดูข้อเสียเขาด้วยนะเราเราอย่าคิดว่ามันจะไม่เกิดอุบัติเหตุถ้ามันมีมันก็มีนะครับผมแต่มันขึ้นอยู่กับบริษัทขึ้นอยู่กับ เอ่อนั่นด้วยแต่ของผมเจอรู้สึกว่า โอ้ยพี่น้องคอยกระเสียวพี่น้องดูด้วย คอยเสียว พี่น้อง นะครับผม อ่า เดี๋ยวคนเดียวก็เสียวกันเอาดิกลางแม่น้ำเลยพี่น้องขอจับได้เด้อ อ่าทีนี้อันนี้เรามาคุยเป็นประสบการณ์ให้นะมันมีสาระเราก็อยากให้ทุกคนได้รู้ ทีนี้ อ่า เขาก็ให้เราดูร่องรอยเนาะร่องรอยรถ ร่องรอยรถ พอเช่าร่องเอ่อร่องรอยรถน่ะเขาจะบอกจุดว่าสองจุดที่มันมันเสียพฤติกรรมอ่ามันล้ามันมันคือมันมีรอยอ่ะเออรถน่ะเขาก็จะบอกมาสองจุดแล้วก็ถ่ายเออถ่ายเก็บไว้ประมาณนี้แต่วันที่คืนรถนะครับผมประเด็นคือว่าผมเจอแจ็คพอตครับ ไม่รู้ว่าเป็น หมาแมวที่บ้านเอ่อใกล้เคียงหรืออะไรก็ตามหรือว่าเป็นแมวที่ผมไปจอดที่วัดก็ตามอะไรเงี้ยเออมันมีสัตว์เนาะมันมันเป็นตะกุยอ่ะมันก็อาจจะเป็นรอยนะครับผมมันก็เราขับรถไปแล้วเราเจอป่าหญ้าแล้วมันก็มีการขีดขูด นี่มัน เสียดายผมไม่ได้ถ่ายตอนนั้นคือมันเป็นร่องรอยที่น้อยมากผมถึงบอกว่าถ้าจะคืนรถนัดคืนรถอย่าคืนกลางวันตอนบ่ายให้คืนกลางคืนจบเลย ให้คืนกลางคืนไปเลย นะครับผมแนะนำให้คืนกลางคืนนะครับผมเพราะว่าเรา บางครั้งเราเจอเราดีหรือว่าอะไรก็ตาม อย่าอย่านางเอกอย่าพระเอกนะครับผมสังคมสมัยนี้อย่านางเอกพระเอกนะครับผมประมาณนั้นซึ่ง อ่ามันก็จะงอแงจะหักตังเรา งอแงเหมือนพูดอย่างนั้นแหละจะหักตังแบบนู่นนั่นเออประมาณนี้เหมือนผมก็เลยขี้เกียจล่ำลี้ลำไรผมก็เลยบอกว่า คุณจะคิดค่าเสียหายเท่าไหร่คุณว่ามาเลยจะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายเพราะเราก็ไม่อยากคุณจะวุ่นวายอยากจะให้มันจบๆไป อืมลองไปคาแคร์ดูไหมคะเผื่อขัดมันจะหายค่ะ อ๋อคุณหักมาเลยคุณจะเอาเท่าไหร่คุณหักมางั้นสองร้อยแล้วกันค่ะหักเลยจบจะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายเนาะเออเขาก็ถามว่า เราจะไปไหนต่ออีกไหมก็คือผมจะบอกว่าจากประสบการณ์นะผมเช่ารถสองวันผมเติมน้ำมันรถแค่หกร้อยห้าสิบบาท หกร้อยสิบบาทต้องมีบิลด้วยนะถ้าไม่มีบิล ต้องน้ำมันของเขาที่เขาระบุให้ด้วยต้องมีบิลไม่งั้นคุณก็จะ ไม่ได้ค่าประกันนะบอกไว้เลย นี่คือจะบอกว่าการขับรถนะคุณจะทำบริษัทเรื่องพวกนี้เรื่อง บริษัทนี้ก็ตามผมไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะบริษัทหรือว่าเป็นเพราะพนักงานที่มันเก็บเงินกินเองพูดง่ายๆว่าเก็บเงินใส่กระเป๋าเองหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับผมอันนี้เรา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 คิดได้หลายปัจจัยคิดได้หลายแง่มุมเนาะอาจจะเก็บเงินไม่ใช่เองนะผมที่หักหักจากเอ่อ เขาเรียกลูกค้าบอกไว้เลยนะ ถ้ากรณีที่ทำแบบนี้คุณจะได้ลูกค้าแค่ครั้งเดียวและจบ จบ แล้วลูกค้าเจ็บแล้วลูกค้าจะไม่บอกต่อไม่แนะนำด้วย นะครับผมเพราะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันมันเหมือนเอาเปรียบมันขับรถอ่ะมันก็ต้องมีบ้างเราไม่ได้ว่าเราเห็นแก่ตัวนะแต่ว่าเฮ้ยขับรถทุกอย่างมันรถที่มันออกมาแล้วมันต้องมีร่องรอยบ้าง แค่ขอไม่ชนไม่อะไรก็พอ เออนี่ขนาดประกันชั้นหนึ่งนะคุณ อืมประมาณนั้น แล้วแบบเฮ้ยแล้วเรามาเจอเหตุการณ์อย่างนี้เราก็เลยแบบเออนั่นเลยอ่ะเออ เป็นบริษัทที่แบบ เออ เราก็ไม่อยากจะพูดเนาะเราเราไม่รู้ว่าจะกินมันกินเองหรือเปล่าอย่างที่บอกไปว่าแนะนำว่าให้ ทำการ เจาะอ่าคืนกลางคืนพอแต่ว่าตอนที่เช่าสนามบินนะเช่าสนามบินไม่มีปัญหาอ่าผมบอกเลยละกัน ผมผมไม่บอกบริษัทนะแต่ผมจะบอกว่ารถเช่าลำปางลำพูนพะเยา อ่ะรถเช่ารถเช่านะบอกไปเลยนะอันนี้คือใน Facebook นะอ่ารถเป็นบริษัทของเขาอะรถเช่าลำปางเชียงใหม่ลำพูนพะเยา บอกแค่นี้ บอกแค่นี้ อ่ารถยนต์เริ่มต้นที่ห้าร้อยอ่าอ่าพูดไปเลยรถยนต์ที่เริ่มต้นห้าร้อยเออแต่จริงๆเช่าจริงๆไม่มีห้าร้อยหรอกครับผมประมาณนั้นเนาะแล้วมอเตอร์ไซค์เช่าสองร้อยอืมประมาณนี้ อันนี้บอกไว้แล้วนะนี่บริษัทนี้คือเป็นลักษณะแบบนี้ว่าการที่เราจะเช่ารถ ดูให้ดีดีหนึ่งคือสำคัญเราต้อง คือผมคุยไงผมลองถามเขาดูว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออต้องถามเขาเขามีประกันชั้นหนึ่งก็จริง แต่ถ้ารถถ้าชนเราชนตุ้มไปเงินประกัน สามพัน เราต้องจ่ายแล้ว สามพัน นะครับผมแล้วก็เขาเอาไปซ่อมสมมติถ้าซ่อมสิบห้าวันสูบนะซ่อมสิบห้าวันแล้วก็ต้องจ่ายค่า เอ่อค่าเสียเวลาของเขา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เงินรายวันที่เราต้องจ่ายไปอย่างแปดร้อยบาทก็หักไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อ่ะดูว่ากี่บาทคุณก็คูณไป อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการที่จะเราจะเช่ารถ แต่ผมให้ต้องให้ดูดีๆแต่ผมเช่ารถมอเตอร์ไซค์มาไม่เคยมีปัญหาอย่างน้องก็เช่ารถเอ่อ รถเอ่อรถเก๋งรถอะไรเนี่ยเช่าที่สนามบินปั๊บพอแกเขาก็เช่า พอเช่าเวลาคืนเขาคืนเขาคืนเลยแล้วก็ไปเลยไม่ได้อะไร หรือบางคนเขาก็แบบคืนแล้วเขาก็มองเดินดูรอบๆแค่ไม่มีรอยชนเขาก็จบแล้ว ไม่ไอ้เรื่องร่องรอยมันมันต้องมีบ้างมันเป็นการใช้งานแต่นี่คุณหักหักหักแบบนี้หักแบบนี้มันมันเป็นการไล่ลูกค้าบอกไว้เลยว่า ใครทำธุรกิจแบบนี้เป็นการไล่ลูกค้านะอันนี้ฝากถึงคุณอาด้วยที่คุณอาก็เปิดร้านเช่ารถเหมือนกันที่อยู่เอ่อเขาเรียกว่าเกาะ นะครับผมเกาะพังงานนะครับผมก็คุณอาก็ปล่อยเหมือนกันอาฝากถึงคุณอาด้วยนะว่ามันต้องมีบ้างร่องรอยมันเป็นเรื่องปกติ นะครับผม อ่าบางบางบริษัทเขาก็จะเอาไฟบินตั๋วไปตั๋วไปกลับด้วยนะว่าเรามาเที่ยวจริงไหมตั๋วไปกลับเอ่อไฟบิน ไปกลับแล้วก็โรงแรมที่ไหนคือดูหมดเลยบางบริษัทเพราะว่ามันเคยมีแบบว่าเอารถไปหายแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะไม่ไม่ขับไม่ย้ายให้ขับข้ามจังหวัดแต่รถใหญ่เนี่ยจะมีโอกาสให้ขับข้ามจังหวัดได้เขาก็จะดูใบขับขี่เราบัตรประชาชนตัวจริงเราอะไรประมาณนี้เออนะครับผม ก็ลักษณะประมาณนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ครับผมก็โอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องท่านไม่มากก็น้อยยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยฝนตกพี่ดอกอันนี้ก็บรรยากาศของ ลำปาง นี่นะครับผมใครมาเที่ยวลำปางก็อย่าลืมมาเนาะประมาณนั้นประมาณนั้นก็เออยังไงกดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมก็อันอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยไม่ได้ใส่ความ อ่าแล้วก็ไม่ต้องมาเชื่อผมทั้งหมดให้ให้พิจารณาเอาเนาะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมอยากอยากเล่าให้กับพี่น้องฟังว่าการที่เราเช่ารถแล้วเราเจอเหตุการณ์แบบนี้มันมันมันไม่โอเคนะเพราะว่า อ่าน้องๆเคยเช่ารถมาอุดมอุดรสนามมุสนามมันไม่มีปัญหาที่มาตรงนี้ยังไงมันเขาไม่ได้มาดูขนาดนี้ไงเออประมาณนั้นแล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ อะไรขนาดนั้นคิดดูสิว่าเราเช่า เราเช่าไม่ถึงสองวันด้วยซ้ำ เราเช่ารับรถตอนเก้าโมงเช้าเราคือรถตอนบ่ายสองคิดดูสิ เออ นะครับผมประมาณนี้โอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้นะครับผม ลาไปก่อนเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงเจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกทางธรรมครับสวัสดีครับ